ครับ ระบบชลประทานมะขามเฒ่าอู่ทองมะขามเฒ่ากระเสียวเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของสุพรรณบุรี นะฮะเราสุพรรณเราเนี่ย เราเป็นจังหวัดที่รับน้ำเป็นลำดับ2ในระบบมะขามเฒ่าอู่ทองต่อจากชัยนาทชัยนาทจะอยู่ต้นน้ำของสุพรรณครับ แน่นอนครับการความเป็นต้นน้ำเนี่ย อาจจะเรื่องของความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์อยู่ เพราะนั้นเราถึงจับมือกันวันนี้เพื่อขอ ความร่วมมือหรือขอความ เห็นใจกันในส่วนนี้เพื่อจะได้ให้น้ำส่งถึงปลายคลองได้ สุพรรณบุรีกับชัยนาทก็ปลูกข้าวเหมือนกันครับปลูกในช่วงเวลาเดียวกันเพราะนั้นความต้องการการใช้น้ำเนี่ยมันก็เยอะแล้วก็เชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาเราพบกับภาวะทั้ง ฝนแล้งทั้งภัยแล้งนะครับต่อเนื่องกันมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็คาดหวังว่ามันน่าจะทำให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยได้ปลูกข้าวได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเรารอน้ำที่จากมะขามเฒ่าอู่ทองให้เข้าคลองได้ ระดับ 25-30 เพื่อจะส่งให้ถึงท้ายคลองนะครับแต่แน่นอนครับถ้าระบบการกระจายน้ำในต้นทางเนี่ยไม่เผื่อแผ่กับปลายน้ำเนี่ยคงจะไม่ถึงแน่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรัฐมนตรีเป็นคนกลางนะครับระหว่างสองจังหวัดมาทำข้อตกลงกันและผมก็อยากให้ข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงที่ ถูกนำไปใช้ในช่วงต่อๆไปเพราะเราจะมีปัญหาอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของต้นทางของมะขามเฒ่าอู่ทองได้สามารถส่งถึงปลายน้ำได้ก็จะมีน้ำเพียงพอที่จะแก้ปัญหาในเฉพาะหน้าอยู่ตรงนี้นะครับและถ้าหากว่าเรามีเรื่องของมรสุมเข้ามาลูกใหม่เข้ามาที่ทำให้ฝนตกสามารถเอาน้ำจากเจ้าพระยาเข้ามาสู่พื้นที่ได้อีกนะครับผมเชื่อว่าฤดูนาข้าวปีนี้ก็คงจะไปรอดครับ
โดยรวมเกษตรกรพอใจไหมกับข้อตกลงตรงนี้
ข้อตกลงนี้ไม่เคยเกิดขึ้นฮะเพราะว่าเราอย่างที่เราบอกแล้วว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นฝ่ายรับน้ำปลายทางตลอดเพราะฉะนั้นมีข้อตกลงวันนี้แล้วก็ถ้าหากว่ามีการทำข้อตกลงที่ เหนียวแน่นหรือว่าที่เป็นไปตามหลักการที่เราให้กันไว้ผมเชื่อว่าจะเป็นแม่แบบหรือจะเป็นมาตรฐานในการทำในระยะต่อไปด้วยครับ